สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีชุดเดรสนะคะ ลูกไม้เนื้อหนาเกรดพรีเมียมมาแนะนำเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าลายลูกไม้นะคะ จะเป็นนี่ลูกไม้เนื้อเงาสวยมากๆเลยค่ะ และมีการผสมผสานนะคะ ด้วยผ้านะคะอัดพลีทนะคะ ด้านล่างค่ะ และก็ผ่านะคะให้เห็นผ้าอัดพลีทแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ ทรงสวยมากๆ รุ่นนี้ใส่ออกงานได้เลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเทียบงานขึ้นห้างได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมดให้เลือกด้วยกัน 5 สีเลยค่ะ สีที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูค่ะ ทางด้านนี้ค่ะจะเป็นสีเทาเงินค่ะ สีทองค่ะ สีม่วงค่ะ และสีสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือสีดำนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะสวยทุกสีเลยและขอบอกเลยว่าลูกไม้เนื้อหนามากๆ คือต้องมีเลยค่ะลูกค้ารุ่นนี้นะคะ มีไซส์ให้เลือกนะคะทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกันค่ะ ก็คืออก 42 44 แล้วก็ 46 นะคะ ความยาวทั้งชุดนะคะ 40 นิ้วนั่นเองค่ะ ใครตามหาชุดออกงานแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ